Madness Combat ให้เสียงภาษาไทยโดย Hell sector mic Tv อืม ดูไม่เข้าท่าเลยแฮะ
เฮ้ย เอาบุหรี่ไหม
อ้าวขอบคุณ
อืม โอ้ยมันรั่วมาจากไหนเนี่ยปวดหัวชะมัดเลยโอ้ย
เออ เออ
นายนำเลยพวกโห
เดี๋ยวฉันนำเองนะ
เอาเฮ้ย
มึงมาไงวะ ว่าไงพวกโง่
เฮ้ย
รอแป๊บหนึ่งขอพัน
เฮ้ย
โอ้โห
หัวแป๊บ
เฮ้ย
มานี่มาเลย
พอดีมันปวดหัวนะ
โอ้โห
เฮ้ย
ได้ไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย
มา
โอ้ยปวดหัว
เฮ้ย
มาเลยมาสิ
เฮ้ยมาเจอกูดิ
เฮ้ย นี่นะนี่นะนี่นะ
โอ้โห โอ้
แทง
เฮ้ย
ยตายเออตาย
โว้
เฮ้ย
เอ่อ
เอามานี่สิ
ผมไม่ต้องช่วยละมั้ง
โอ้ โห
เฮ้ย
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 โว้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่ปืนกูโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อยแล้วนะ
ใช่เรียบร้อยละ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยพวกอยู่นิ่งๆหน่อย
เฮ้ย
ให้กูได้มีบท
เฮ้ยบอกอยู่
อย่า
บ้างหน่อย
นิ่งๆไงเดี๋ยวจะพันแผลให้
อย่าพึ่งนะฉันยุ่งอยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
ตายสิ
เฮ้ย
เดี๋ยวก็เป็นลมซะหรอกเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
จะปกนี้มันกระจอกจริงๆ
ว่างั้นแหละ ฮะ
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรเปล่า
เอาละพวกส่งฉันที
ไม่รู้ดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ว่าไง
เฮ้ย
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 หลบไปพวกเดี๋ยวเคลียร์ทางให้
เฮ้ย เอา
มาเลย
เฮ้ย
เข้ามา
เฮ้ย
ง่ายจังวะสวัสดีพวกโง่
กูรู้จักมึงตัวไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยนะ
เฮ้ย
มาดิครับ
โอ้ว้าวของดีแป๊บนึงกูใส่
เฮ้ย
skin เสื้ออยู่
เฮ้ยมัวแต่แต่งตัวอยู่นั่นแหละเฮ้ย
เฮ้ย เออ
เรียบร้อยละ
เฮ้ย มึงเจอโอ้
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงเล่นคนเดียวดีกว่าไม่สัตว์แม่งไม่เหลือให้กูเลย
โทษทีน้องพี่มันโหดนะนะ
มันมาแล้วโอ้โหระวังเหรอ
เฮ้ย
หลบไปขอโชว์ออฟบ้าง
โอ้โห
หน้าเรา
โอ้โห
เฮ้ย
กูนำเอง
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
แหม มาเลยมาเลยไอ้สัตว์
เฮ้ย
อะอะไรอะเนี่ยเฮ้ย
ฮะอะไรอ่ะ เฮ้ย
What the heck
เฮ้ย
เอ้า อยู่ดีๆหัวก็ระเบิดเอ้าเหี้ย ไปจากที่นี่เหอะเห็นแล้วหยอง
นั่นแหละไปดีกว่า
มันเป็นงึงงึงงึงงักเฮ้ยไอหัวเจ้านี่ไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นได้พลังเลยไร้ประโยชน์ เฮ้ย เครียด
เฮ้ยเนี่ย
หลบไปไอ้พวกโง่เอ้ย
เฮ้ยจ้า
เออ
อ่าโอเค เคลียร์แล้วนะ
อันที่จริงยังเหลือคนหนึ่ง
เฮ้ยเอ้าทำไมรีบเป็นงั้นอ่ะ
ฮะ
Hello my
โอ้ยตัวอะไรวะนั่นอ่ะ
ตัวอะไรวะน่ะเฮ้ย
friend มาสู้กับกูสิ
โว้เอาโว้ย
เอาเฮ้ยแกกล้าต่อยคู่หู
มาเล่นกัน
เฮ้ย
ฉันงั้นล่ะ
มาเล่นกัน
ตายซะเถอะ
เฮ้ย
อ้อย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 โอ้
นี่แน่
หลบไปเดี๋ยวฉันจัดการมันเองโอ้ย
โห
เฮ้ยก็มาสิ
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนระวังหน่อยนะ
ครับ ก็มาดิครับโอ้จอกมือตามไปตามมึงเอาไปไหนแล้ว
เราไม่ดูโอ้ยโอ้โหเพื่อนกูไม่ดูละไปละ
เฮ้ยพวกมึงสองตัวฆ่ามัน
เฮ้ยเพื่อน
เอาละลูกพี่
โอ้ยมาปลุกกูทำไม
ตื่นเร็ว เฮ้ยอย่าเพิ่งมาหลับตอนนี้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาดิครับกูนอนต่อสู้กับ
เออ
มาดิครับ
พวกมันยังได้เลยเนี่ย
เฮ้ย
เออ เฮ้ย
เฮ้ยนะ
เฮ้ยระวังระวัง
มาเลยโอ้โห
เลยโอ้โหเฮ้ย
กูจะ
โอ้โห
ระวังระวัง
พวกมึงให้กลายเป็นซูชิให้หมดนี่นะ
ไอ้สัตว์กูนี่ดูดบุหรี่รอเลยโอ้โหเอาเข้าไปลงนะ
ตายให้หมดตายให้หมด
สู้ๆโอ้เย้ย
โอเค โอเค เข้าไปกันเถอะ
โอเคนั้นก็ได้เฮ้ย
ฮึบอ่ะ
โอเคน่าจะหมดแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ อ่ะ
อะไรอ่ะรางรถไฟเหรอเฮ้ย โอ้โหเฉียดไปนิดเดียวเองนั่นน่ะ
โอ้โหเกือบไปแล้วนั่นน่ะ
คลิปนี้อาจจะดูจืดๆหน่อยนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าผมคิดมุกไม่ออกจริงๆ <laughs> ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมเพราะว่าในพล็อตเรื่องเนี่ยมันแทบไม่มีอะไรให้พากย์อยู่แล้วไงครับผมอ่าคลิปก็เลยอาจจะดูจืดๆแล้วก็ดูธรรมดาไปหน่อยก็ผมทำสุดความสามารถแล้วเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้บายจ้า